วู้ตึกเจงเจียแล้วเนาะ วู้ ดูน้ำไหลนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกันเช่นเคยนะครับ ตรงกับวันศุกร์ที่เก้า นะครับ เมษายน สองห้าหกสี่นะครับมาชม ความคืบหน้านะครับหน้างานของเราวันนี้นะครับ ก็ ได้ ทำการขุดนะครับ ใส่ในนะครับได้ ข้างหนึ่งแล้วนะครับเหลืออีกฝั่งด้านโน้นนะครับ จะทำการขุดฝั่งโน้นนะครับถ้าเราจะ เจาะสะดือน้ำหรือว่าธนาคารน้ำ นะครับตรงนี้นะครับ ก็เจาะเหมือนกันแต่ เป็น เขาเรียกว่าหลุมขนมครกนะครับไม่ได้เป็น ธนาคารน้ำนะครับ เจาะ ก็ช่วยได้เยอะนะครับการเจาะ หลุมขนมครกไว้นะครับ ที่แคบนะครับเราเลยไม่ได้เจาะให้มันมันมันลึกถึงธนาคารน้ำนะครับเพราะว่าเราตั้งใจว่าเราจะเจาะ ด้านโน้น แต่ด้านนี้เราก็ เจาะเพียงเป็นหลุมขนมครกนะครับ ก็รอติดตามชมนะครับเมื่อคืนนะครับก็ นะครับลุยกันนะครับเพราะว่า สำคัญนะครับน้ำ ออกดีเหลือเกินนะครับดู อัตราการไหลของน้ำที่ออกมานะครับน้ำที่ไหลเห็นนี้คือน้ำออกครับเราต้องสูบน้ำ นะครับ ตลอดเลยเมื่อคืนก็สูบไว้ทั้งคืนนะครับกลัวว่าจะล้นไปในบ่อ ด้านใน นะครับ กลัวว่าจะขุดไม่ได้นะครับ เราก็เลยต้องสูบนะครับ ถ้าล้นไปในบ่อแล้วเราก็จะขุดไม่ได้สวยแบบนี้นะครับขุดไม่ได้สะอาดสะอ้านประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ต้องลงไปสูบข้างในอีกมันจะ ยุ่งยากเมื่อคืนก็เลยสแตนบายนะครับสูบไว้ทั้งคืนเลยนะครับ นี่นะครับ สองเครื่องนะครับ น้ำที่เราสูบนะครับ นะครับอยู่ด้านโน้นนะครับ สูบให้ เดี๋ยวผมจะพาไปดูน้ำที่สูบ เอ่อ เป็น ไร่อ้อยนะครับไร่อ้อย พอดีนะครับใส่ อ้อย งามเลยนะครับ ว่าน้ำไปไหนนะครับ สูบกี่วันแล้วนะครับสามสี่วันแล้วนะครับที่เราทำการสูบนะครับนี่ นู่นนะครับแล้วก็ลงสระด้านนู้นนะครับ แล้วก็ไปด้านนู้นนะครับอ้อยเขียวเลยครับ นี่นะครับ ก็กลับไป ชมที่เราขุดเหมือนเดิมนะครับ น้ำในบ่ออาจจะ เป็นสีเหลืองนะครับเพราะว่าเป็นดินเหนียว นี่ นี่นะครับตรงจุดหลุมขนมครกนะครับ ข้างล่างนะครับ ดูสังเกตดูตามลักษณะดินน่าจะเป็นดิน น่าจะเป็นหินนะครับถ้าเจาะลึกลงไปนะครับ รอชมด้านโน้นนะครับเราจะเจาะลึกลงไปนะครับ เจาะธนาคารน้ำ ดูว่า จะเป็นยังไงนะครับแต่ ที่แน่ๆนะครับถ้าเจาะถึงชั้นหินอุ้มน้ำจะเป็นการดีนะครับเพราะว่า เราจะได้ฝาก น้ำ บนผิวดินนะครับลงไปใต้ดินนะครับเพื่อที่จะ ฝากไว้นะครับ น้ำระดับนี้นะครับก็ ไม่มีที่ฝากนะครับไม่มีที่ฝากมันก็จะไหลถ้าเราไม่ขุดมันก็ไม่ออกมา แล้วเราจะเอาน้ำนี้นะครับเข้าไปฝากไว้ในใต้ดินเพื่อที่จะใช้ประโยชน์ในอนาคตต่อไปนะครับแล้วก็ เขต พื้นที่ใกล้เคียงก็จะได้ประโยชน์ไปด้วยนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราก็จะขุดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ถ้า ไหลขนาดนี้ผมว่าไม่กี่วันไม่กี่วันก็จะจะเต็ม ในบ่อนะครับ แต่ช่วงนี้นะครับช่วงที่เราทำงานเราก็ ต้องสูบออกก่อนเพราะว่าให้การทำงานของเราได้สะดวกนั่นเองนะครับไม่แฉะไม่อะไรนะครับแล้วก็อีกอย่าง ผลงานก็ออกมาดีนะครับให้ สะอาดหูสะอาดตานะครับ นี่อย่างที่เราขุดก็ขุดมา พื้น เรียบทั้งหมดนะครับไม่มีต้องกั้นน้ำตรงนี้ไว้ล็อกนั้นตรงนั้นล็อกหนึ่งนะครับเราจะขูดมาให้เสมอเลยเก็บงานให้ เรียบเสมอเลยนะครับ นี่นะครับเริ่มจะเป็นรูปร่างแล้วนะครับ น่าจะอีกประมาณ ด้านนู้นก็น่าจะสามวันนะครับในการ ขุดทำเจาะสะดือน้ำนะครับเพราะว่า ขั้นตอนตรงนี้ก็อาจจะยากหน่อยนะครับเพราะว่าต้องใช้เทคนิคในการสูบน้ำสูบอะไร นะครับ อืม นี่นะครับ ถ้าเราขุดเสร็จด้านนี้ก็จะปล่อยลงเลยนะครับปล่อยลงในบ่อได้อยู่นะครับ ก็ติดตามชมต่อไปว่าน้ำ จะออกมาเป็นสีไหนจะเป็นสีเหลืองหรือว่าจะเป็นน้ำใสนะครับ แต่ด้านนู้นที่แน่ๆเราเจาะ ธนาคารน้ำนะครับด้านนู้นนะครับ เพราะว่าด้านนู้นอยู่ทางทิศตะวันตกนะครับทิศตะวันตกคือทาง เอ่อที่ ต้องเจาะสะดือน้ำ จะเก็บน้ำ ไว้นะครับสำหรับบ่อนี้นะครับ ติดตามชมต่อไปนะครับ ผมจะ มาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมเรื่อยๆนะครับ นี่ ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับท่าน ที่ติดตามชมผลงานของเรา นะครับก็ ให้ชม นะครับไว้ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ในการที่จะ ไปขุดของท่านหรือว่า จะออกแบบของท่านนะครับจะขุดยังไงจะทำยังไง ในการขุดบ่อให้ เก็บน้ำได้อยู่นะครับเก็บน้ำได้นานเก็บน้ำให้ ไว้ใช้ระยะยาวนะครับก็ ติดตามดูชมได้นะครับอืม นี่นะครับ two in one นะครับบ่อเขาเรียกว่า two in one นี่ หนึ่งสองสามนะครับ หนึ่งชั้นนะครับสำหรับหน้าฝนนะครับน้ำจะท่วมมาที่ระดับดินเดิม นะครับ หน้าแล้งอาจจะลดลงมาเหลือขนาดนี้นะครับ นะครับแล้วก็ลึกไปอีกนะครับน่าจะ ไม่แห้งแน่นอนนะครับไม่แห้งแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จาก ประสบการณ์นะครับแล้วก็จาก ที่ได้เก็บข้อมูลมานะครับไม่แห้งแน่นอนนะครับเพราะว่า ชั้นดินเหนียวเป็นชั้นที่เก็บน้ำได้ดีที่สุดนะครับ ก็ โอเค ติดตามชมผลงานต่อไปขอบคุณสวัสดีครับ